ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสระแก้วตั้งจุดตรวจค้นช่องตรวจสัมภาระผู้โดยสารขาออกราชอาณาจักร ด่านพรมแดนบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว ป้องกันและสกัดกั้นขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โดยพบชายชาวกัมพูชาท่าทางมีพิรุธ จึงขอตรวจค้นพบธนบัตรไทยฉบับละ หนึ่งพัน บาท มัดเป็นมัดมัดมัดละ หนึ่งแสน บาท ซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋าหนังสีน้ำตาลจำนวน สี่ มัด และซุกซ่อนในกระเป๋าผ้าสีครีมอีก สิบเอ็ด มัด เป็นเงิน หนึ่งล้านห้าแสน บาท ซึ่งเกินกว่าที่กฎหมายอนุญาตให้นำออกนอกประเทศได้ไม่เกิน สี่แสนห้าหมื่น บาท จึงควบคุมตัวพร้อมของกลางนำมาสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหา ศูนย์วิทยุเจ้าหน้าที่ป้องกันภัยพิบัติทางบกเมืองพัทยา รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชน โดยที่เกิดเหตุเป็นคอนโดมิเนียมสูง เจ็ด ชั้น พบเพลิงกำลังลุกไหม้อย่างหนัก บนห้องพักชั้นที่ หก เจ้าหน้าที่ต้องเร่งอพยพผู้ที่พักอาศัยออกจากห้องพัก ตรวจสอบภายในห้องพักทรัพย์สินเสียหายจากการถูกไฟไหม้ทั้งหมด บนตัวอาคารก็ยังพบนักท่องเที่ยวอยู่ในอาการตกใจ เปิดไฟฉายขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ โดยเจ้าหน้าที่ก็ได้ใช้รถกระเช้าขึ้นไปรับตัวนักท่องเที่ยวที่อยู่ด้านในออกมานอกตัวอาคาร อยู่ในอาการสำลักควันออกมายังที่ปลอดภัย เจ้าหน้าที่กู้ภัยให้การช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้น ก่อนเคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาล นายชูชีพพงษ์ชัยผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ปิดเทศกาลออกพรรษา หรือปอยอ่องจ๊อด และเปิดเทศกาลการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ที่วัดบ้านเมืองปอน โดยประเพณีปอยอ่องจ๊อด หรือปอยก๋อยจ๊อด เป็นประเพณีแห่ต้นเกี้ยของชาวไทยใหญ่ เป็นประเพณีดับไฟเทียน ปิดเทศกาลออกพรรษา เพื่อส่งเสด็จสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เสด็จจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ลงมาโปรดเหล่ามวลมนุษย์ในช่วงออกพรรษา กลับขึ้นสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นอกจากนี้ยังมีการฟ้อนรำจำลองสัตว์ป่าหิมพานต์ที่เชื่อกันว่าเป็นสัตว์ป่าในหิมพานต์ชนิดหนึ่ง มีเขาคล้ายกวาง และมีขนยาวคล้ายจามรี มีลักษณะร่ายรำคล้ายการเชิดสิงโตของจีน ครูน้ำตาคลอเบ้าโอดเสียใจเหตุจากกระแสโซเชียล กระหึ่มเด็กนักเรียนกินอาหารกลางวันเน่าเสีย ยืนยันไม่ใช่เรื่องจริง ครูย้ำกับผู้สื่อข่าวว่าใครจะกล้าเอาของเน่าเสีย ใส่เข้าปากให้เด็กกิน ขณะที่เด็กๆก็ยืนยันว่าผลไม้กินก็ไม่เคยท้องเสีย และไม่เน่า อาหารไม่อิ่มครูก็ให้เบิ้ลทานได้เพราะความอร่อย โดยครูสอนภาษาอังกฤษน้ำตาซึมคลอเบ้าบอกกับผู้สื่อข่าวว่าตกใจมาก ทำไมเอาเรื่องไม่จริงออกไปสื่อ ทำให้โรงเรียนได้รับความเสียหาย ใครจะกล้านำของเน่ามาให้เด็กๆกิน ตนเป็นครูอาหารกลางวันเหลือ ยังให้แม่ครัวใส่ถุง ส่วนผ้าผลไม้เน่าก็เป็นการนำไปทิ้งเมื่อปอกพบว่ามันเน่า เด็กๆก็ยังยืนยันว่าผลไม้กินก็ไม่เคยท้องเสีย เพราะไม่ได้เน่า อาหารกินไม่อิ่ม ครูก็ให้เบิ้ลด้วย เพราะว่าทุกอย่างอร่อย พระครูแจ้หรือพระครูประหลัดสุวัฒนศีลคุณเจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง รับมอบเครื่องถ่ายภาพจอประสาทตา ชนิดไม่ต้องขยายม่านตาจำนวนหนึ่งเครื่อง แก่ศูนย์แพทย์ชุมชนวัดบางพลีใหญ่กลาง อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ มูลค่า หนึ่งล้านห้าหมื่น บาท จากมูลนิธิร่วมกตัญญู ในโอกาสรำลึกคุณพ่อสมเกียรติ สมสกุลรุ่งเรือง ผู้ก่อตั้งและอดีตประธานมูลนิธิร่วมกตัญญู โดยเครื่องถ่ายภาพจอประสาทตาชนิดไม่ต้องขยายม่านตา จะประเมินและวินิจฉัยส่งสรุปได้ทันที มีความแม่นยำในการตรวจวัดจากเทคโนโลยีทางการแพทย์สมัยใหม่ นายแพทย์สกลสุขพรหมผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางพลี ขอบคุณพระครูแจ้ที่ประสานร่วมกตัญญู เครื่องนี้ทำให้ลดความแออัด ประชาชนที่ใช้บริการที่โรงพยาบาลบางพลี ก็มาใช้ได้ที่ศูนย์แพทย์ชุมชนวัดบางพลีใหญ่กลางได้อีกหนึ่งจุดด้วย
สนับสนุนข่าวโดยน้ำจิ้มผีบอก น้ำจิ้มอเนกประสงค์ น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ
คิดจะผลิตเสื้อพิมพ์ลาย พิมพ์งาน ดี ที เอฟ ดี เอฟ ที ชุดกีฬา เสื้อทีม เสื้อองค์กร ติดต่อสอบถาม ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก ห้า หก ศูนย์ สั่งด่วนทำเร็วต้องยอดมงคลสปอร์ต ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ